สวัสดีครับ คลิปนี้แอดมินจะแนะนำวิธีการ ติดตั้ง MT4 เพิ่มนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 หรือตามแผนถ้าเป็นแผนโกใช้ได้ถึง 6 ตัวนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ ตัวนี้ เป็น RDP ของ แอดมินที่ใช้ทดสอบนะครับ วันนี้มี MT4 ติดตั้งอยู่แล้ว 2 ตัว คือ Xnet ที่ติดตั้งจากตัวติดตั้ง นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิป ที่สอนวิธีการติดตั้ง MT4 ก็จะทราบว่าตัวนี้มาจาก การติดตั้งด้วยตัวติดตั้ง อีกตัวหนึ่ง เป็น MT4 ของ FBS ตัวนี้เราใช้วิธีการ Copy Folder ของ FBS ขึ้นมาใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าตัวติดตั้งมีบั๊กและไม่สามารถใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเราจะต้องการเพิ่ม MT4 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ล่ะ จะทำยังไง โดย การทดสอบนี้เราต้องการ MT4 Xnet เพิ่ม 1 ตัว และ MT4 ของ FBS เพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ เนื่องจาก Xnet เราติดตั้งโดยใช้ตัวติดตั้งตัวนี้ ซึ่งสามารถติดตั้งผ่านนะครับ ข้อมูลของ MT4 Xnet จะอยู่ที่ Folder App Data Roaming นะครับ วิธีการเข้าไปหา Folder App Data Roaming ให้เราทำการคลิกดับเบิลคลิกที่ Folder ที่เป็นชื่อ username ของเราบนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ อย่างตัวอย่างก็คือตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น เราจะพบ Folder App Data นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก จากนั้นเราจะพบ Folder Roaming นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก เราจะพบ Folder ของ MT4 ของ Xnet ที่ ใช้ตัวติดตั้งเป็นตัวติดตั้งแล้วนะครับ วิธีการเพิ่ม MT4 ตัวที่ 2 ของ Xnet ก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็คือคลิกขวาที่ Folder MT4 ของ Xnet เลยครับ แล้วเลือก Copy นะครับ จากนั้นก็เพจตรงนี้เลยก็ได้ครับ เอาง่ายๆ คลิกขวาแล้วเพจ นะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ MT4 ของ Xnet ใหม่ ขึ้นมาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ วิธีการเรียกใช้งาน Xnet ตัวที่ 2 ก็ให้เข้าไปครับ ในโฟลเดอร์ของ Xnet ใหม่ที่เราเพจขึ้นมานะครับ และทำการดับเบิลคลิกโปรแกรม Terminal สีฟ้านะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้ อย่าคลิกอันนี้นะครับ อันนี้มันเป็นไอคอนนะครับ คลิกไปมันไม่ run นะครับ เราต้องคลิกตัวที่สีฟ้าตัวนี้นั้นนะครับดับเบิลคลิกแล้วรอสักครู่ครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ แถบด้านล่างนี้ Xnet ตัวที่ 2 ขึ้นมาแล้ว มาแค่นี้นะครับ Exness ตัวนี้ก็สามารถล็อกอินแล้วก็ลง EA ใช้งานต่อได้เลยครับจากนั้นเรามาดูนะครับ แล้วถ้าเราต้องการเพิ่ม MT4 ของ FBS ด้วยล่ะ จะทำยังไง FBS เรามาเพจไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปตรงนี้ เราสามารถเอาเข้าไปที่เมื่อกี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะสะดวกในการจัดการนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัวที่เราเพิ่ม Exness นะครับ คือคลิกขวาเลือก Copy จากนั้นคลิกขวา Paste นะครับ จะได้โฟลเดอร์ของ FBS ตัวที่ 2 วิธีการเรียกใช้งานก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ได้เลยครับ แล้วดับเบิลคลิกโปรแกรม terminal.exe ตรงนี้นะครับ ที่สีฟ้านี่นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โปรแกรม MT4 ของ FBS ตัวที่ 2 ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรม MT4 ของ FBS ตัวที่ 2 ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถล็อกอิน MT4 แล้วก็นำ EA ขึ้นมาใช้งานได้แล้วครับ เนี่ยสมมุติเป็นแผ่นบอลก็สามารถใช้ได้ 4 ตัวตามกำหนดแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้แอดมินก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ